สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-10 กันยายน 2568 ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับอะไรเข้ามา และที่สำคัญการงานการเงินความรักสุขภาพของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะในเรื่องของการงานช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ พลังงานในตัวท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาคนรักและเมตตาคนนิยมชมชอบนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายพยายามพลิกแพลงการขายอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนการขายไปเรื่อยๆวันนี้โปรโมชั่นนี้พรุ่งนี้โปรโมชั่นหนึ่งนะคะการค้าขายอย่าคิดเล็กคิดน้อยเพราะช่วงนี้ถ้าท่านให้ใจลูกค้าลดแลกแจกแถมได้นะคะค้าขายให้เข้ากับยุคสมัยข้าวยากหมากแพง ท่านจะได้ใจลูกค้าค่ะเขาจะช่วยท่านแชร์เขาจะแนะนำกันปากต่อปากนะคะท่านจะขายดีมากถ้าท่านไม่เอารัดเอาเปรียบพลิกแพลงการขายเรื่อยๆการค้าขายอย่าประมาทคู่แข่งเด็ดขาดในช่วงระยะเวลานี้นะคะคือยิ่งจัดโปรโมชั่นยอดขายของท่านยิ่งเพิ่มขึ้นจะได้ลูกค้ารายใหม่ท่านใดที่กำลังพูดคุยกำลังปรึกษาหารือกับใครบางคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะนำเสนอโปรเจกต์ยื่น เสนอสินค้ากับลูกค้าหรือแม้แต่ท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าต่างๆนะคะท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมีข่าวดีๆเกิดขึ้นพูดคุยกับใครเขาก็เชื่อเขาก็ยอมที่จะรับฟังและคล้อยตามยอมที่ปฏิบัติตามแนะนำให้ท่านพูดคุยเรื่องสำคัญแนะนำให้ท่านนั้น ดำเนินการด้านเอกสารนะคะเพราะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่สำเร็จในช่วงนี้แต่ก็ถือว่ามีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้นค่ะการทำงานของท่านท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะบางท่านอาจจะมีการตัดสินใจละวางบางอย่างจะมีการจบจากปัญหาค่ะ ปัญหาที่คาราคาซังจะได้รับการแก้ไข นะคะงานของท่านยังคงมีมาเข้ามายังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องและท่านจะ กำลังคิดที่จะทำอะไรบางอย่างแต่เป็นสิ่งที่ท่านไม่บอกใครนะคะหลายท่านในช่วงนี้ จะได้ทำงานที่ไม่สามารถเปิดเผยได้จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้รับผิดชอบงานบางอย่างซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญผู้ใหญ่ไว้ใจนะคะเป็นงานที่ท่านนั้นอาจจะต้องห่างเหินจากใครบางคนจากเพื่อนร่วมงานชั่วคราวเพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงในช่วงระยะเวลานี้ ท่านค่อนข้างที่จะ เก็บตัว เก็บความรู้สึก แต่ในขณะเดียวกัน ฉลาดหลักแหลม มีเล่ห์เหลี่ยม รู้เท่าทันคนอื่น แต่ไม่แสดงออก เป็นคนที่เงียบเงียบ แต่เฉียบมาก นะคะ ท่านฉลาดนะ ชาว ราศีกุม ช่วงนี้ไม่มีใครสู้ท่านได้ มีเกณฑ์การตัดสินใจ เพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ ฉะนั้นการตัดสินใจของท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆ เพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจใหญ่ใจถึง นะคะ กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ ขอให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจให้มากๆ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง อะไรก็ตามที่ท่านทำแล้วนะคะ จะส่งผลเสีย เสียงานดีๆ เสียโอกาสดีๆ อย่าเสี่ยงเด็ดขาด เพราะช่วงนี้ท่านโดดเด่นหลายด้าน ท่านกำลังตกเป็นเป้าหมายของคนที่ไม่ชอบหน้า หรือศัตรูของท่าน ระวังความลับจะถูกเปิดเผย หากท่านทำอะไรเสี่ยงๆ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามนะคะ ชาวราศีกุม ต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม ถ้าสิ่งใดที่เสี่ยงเกินไป อย่าทำ ระวังความลับจะถูกเปิดเผย ฝีมือการทำงานของท่านไม่น่าเป็นห่วง ท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งฉลาดไหวพริบดี นะคะ การทำงานไม่น่าเป็นห่วง แต่อย่าได้ประมาท ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม คนช่วยเหลือดี เป็นผู้ที่มีณเมตตาอยู่ในตัวคนรักและสงสาร ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินท่านจะมีโชคฟุกๆเรื่องเงินเงินทองทอง มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษ มีคนเข้ามาให้โอกาสท่านทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ทีนี้ก็ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าช่วงนี้จะรับเงินจากใคร เพราะว่าจะมีคน ให้เงินใช้ด้วยเสน่หา มีคนนำเสนอเงินก้อนให้กับท่าน แต่ท่านจะต้อง ลงมือทำบางอย่างเพื่อแลกกับเงิน มันจะมีข้อแลกเปลี่ยนสำหรับเงินบางอย่างที่ท่านจะได้ นะคะ อย่ารับเงินใต้โต๊ะ อย่า ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ ความสามารถจะดึงดูดให้คนเข้ามาหา จะได้รับโอกาสดีๆ ทั้งเรื่องการงานและการเงิน ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม แต่เป็นช่องทางที่ ไม่สามารถบอกใครได้ เพราะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของท่าน ชาวราศีกุมเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่น้ำนิ่งไหลลึก ในวันที่มีปัญหาท่านจะหาทางแก้ทางออกให้กับตัวเองได้ และบางครั้งการแก้ไขกับปัญหา จะนำมาซึ่งข่าวดี เรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านมีไอเดียในการหาเงิน ถ้าสิ่งนั้นถูกต้องไม่ผิดกฎหมายลงมือทำได้เลยนะคะ ท่านจะทำสำเร็จ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ ท่านใดที่เป็นนักลงทุนลงทุนได้ แต่ว่าท่านจะต้องจับตาการลงทุนให้ดีๆ และอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ ให้ลงทุนทีละน้อยๆ กินผลกำไรไปก่อน มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทอง ด้านรายจ่ายท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คน กินเลี้ยงสังสรรค์ซื้อสิ่งของที่อยากได้ ท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะคิดอะไรมากนะคะ ถ้าจะช่วยเหลือใครท่านก็จะเต็มที่ ถ้าจะซื้ออะไรท่านก็ซื้อเลย ฉะนั้นให้ท่านมีสติในการใช้เงินนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ท่านไม่ค่อยที่จะ คิดมากเรื่องเงินเงินทองทอง และบางช่วงบางจังหวะการเงินของท่านจะเข้ามาดีมากสำหรับท่านใดที่มีรายรับมากกว่า1ช่องทางวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามา มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพ ถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว หมุนเงินได้หาเงินเก่ง ในวันที่มีปัญหาจะมีทางแก้ทางออก ต่อมามีคนช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงิน แต่ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น ระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยง ช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการเสี่ยงให้มากๆ ต่อมาในเรื่องของ ความรักสำหรับคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดคนให้เข้าหาให้ท่านระวังคนที่เข้ามานิดนึง เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม มีเบื้องลึกเบื้องหลังเข้ามาหาท่าน เขาจะหวังผลประโยชน์มาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ไม่ได้หวังดีกับตัวท่านนะคะ ระวังโดนหลอกให้รักแล้วจากไปสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงนี้ ถ้าจะต้องรักเดียวใจเดียวนะคะ อย่าทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมจรรยาบรรณอันดี โดยภาพรวมแล้วนะคะ ท่านและคู่ครองช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี แต่ว่าท่านนั้น ไม่ค่อยได้พูดคุยกับคู่ครองมากนัก เพราะว่าท่านกำลังทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถบอกคู่ครองได้สำหรับในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้นะคะ ชาว ราศีกุมให้ท่านระมัดระวังสุขภาพนิดนึง ท่านเป็นคนที่ ช่วงนี้อารมณ์ของท่านนะคะ เป็นคนที่ จิตใจอ่อนไหว เหงา แบบไม่มีเหตุผล บางวันก็นอนไม่ค่อยหลับ คิดเยอะคิดมาก ฉะนั้นท่านจะต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเอง หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่านจะต้องทำงานที่หลากหลายอย่าง และงานบางงานนะคะท่านจะต้องใช้ความคิดเยอะส่งผลให้ความเครียดสะสมนอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นโดยภาพรวมแล้วมีโชคลาภและข่าวดีนะคะปัญหาบางอย่างจะจบลงและต่อมามีเสน่ห์มีดวงได้เงินพิเศษขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ